สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ สวัสดีทุกๆท่านนะครับที่ อุตส่าห์ติดตามนะครับทางรายการของเรานะครับ อุตส่าห์ติดตามทางเพจ บ้านสวยด้วยมือเรา นะครับของโครงการชโนทัยโฮมหนึ่ง นะครับ พิกัดอยู่ตรงนี้ก็คือ หน้าบ้านของโครงการชโนทัยโฮมนะครับ พิกัดอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดแพร่ นะครับใกล้ศูนย์ราชการแห่งใหม่ ใกล้สนามบินนะครับแล้วก็ใกล้ แมคโครโลตัสนะครับไม่ไกลเลยนะครับจากนี้ไปนะครับเดินทางไปนี่นิดเดียว หนึ่งร้อยเมตรเป็นถนนสายหลักเลยนะครับ ติดกับหอประชุมอบจจังหวัดแพร่ นะครับแผนกกองช่างนะครับ สาระดีๆวันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาพูดถึงเรื่อง อการ จ้างช่าง สร้างบ้าน นะครับจ้างเฉพาะค่าแรงหรือ จ้างทั้งของทั้งแรง แบบไหนจะคุ้มค่ากว่ากันนะครับ จ้างเฉพาะค่าแรงคุ้มหรือไม่คุ้มนะครับเดี๋ยวลองมาฟังแล้วก็มาพิจารณาดูนะครับประสบการณ์ที่ผ่านมานะครับเจอแล้วนะครับเจอ เจอปัญหานะครับปัญหาหลักๆก็คือ หนึ่งนะฮะปัญหาหลักๆก็คือหนึ่งของหายนะครับของหาย ไม่ทราบว่ามัน มันเสียหาย หรือ ของนั้นหาย ไปไหน นะครับที่แน่ๆก็คือของเสียหายนั้นเกิดขึ้นแน่นอน นะครับของเสียหาย เกิดขึ้นแน่นอนเพราะว่าช่าง เขาทำงานนะครับ พัสดุต่างๆวัสดุต่างๆที่เราซื้อมานะครับซื้อมาเพื่อที่จะใช้นะครับเราอุตส่าห์ คำนวณเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็เราเผื่อไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ทำไมถึงหายนะทำไมถึงเสียนะฮะ เพราะว่าช่างแต่ละคนนะฮะ คิดง่ายๆกันแล้วกันนะครับว่าของ ของพัสดุนั้นๆที่เราสั่งมาไม่ใช่ของเขานะฮะ นะครับเขาจะมาใช้แบบประหยัด เขาจะมาใช้แบบอ่า อ่า แบบ แบบเป็นเจ้าของเลยนะครับไม่ใช่แน่นอน นะครับของของ คนอื่นนะครับคิดว่าเขาคงไม่ได้ใช้แบบประหยัด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ สังเกตดูการใช้ของเขานะครับอ่าผม มีประสบการณ์มาก็คือผมสังเกตดูนะฮะว่า ของที่ผมซื้อมาเยอะแยะ ครบกำหนดแล้วก็เผื่อไว้ เผื่อเหลือเผื่อขาดเรียบร้อยนะครับแต่ว่า ยังไงมันไม่พอนะฮะเพราะว่าการทำงานของช่างนั้น ช่างบางคนก็ ไม่ได้หมายถึงว่าจะเก่งไปหมดนะครับ ช่างใหม่ๆก็มี ลูกน้องช่าง นะครับว่าหัวหน้าจริงๆช่างจริงๆเขาไม่ได้ทำเองนะครับแต่ว่าเขาจะให้ลูกน้องทำยกตัวอย่างการตัดเหล็กแล้วกันนะครับการตัดเหล็กเหล็ก บางทีเราคำนวณแล้วนะครับว่าจะพอดีนะฮะสิบเมตร เหล็กเส้นนะฮะเหล็กเส้นมีความยาวสิบเมตร เราคิดว่า ถ้าตัดแล้วจะครบจำนวนเลยเป๊ะเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าช่าง ตัดไม่เป็นหรือว่าวัดไม่เป็นเกิดความเสียหาย มันก็ยังมันก็จะไปกลายเป็นเศษ นะครับแล้วก็เอาเส้นใหม่มาตัด นะครับเอาเส้นใหม่มาตัดนะครับถ้าเกิดผิดอีกก็ต้องเอามาตัดอีก ฉะนั้นไอ้ที่เราซื้อมาครบจำนวนแล้วนะครับมันไม่ครบแน่นอน นะครับ กรณีตัดแล้วมันก็เป็นเศษเหล็ก นะครับ เศษเหล็กต่างๆนะฮะไม่ว่าจะเป็น เหล็กกล่องหรือว่าเหล็กเส้น ต่างๆที่เป็นชิ้นส่วนเป็นเศษ ที่ตัดผิด นะครับตอนเย็นๆเลิกงานนี้ เราก็ไม่ได้เฝ้าอยู่ตรงนี้ตลอด นะครับ อันนี้เราคิดเผื่อนะครับว่าเขาอาจจะ เก็บใส่รถไปก็ได้ นะครับ หรือว่าทิ้งไว้ด้านนอกไม่เก็บแล้วก็มี คนอื่นๆที่ใกล้เคียงหรือว่าคนเก็บขยงขยะอะไรก็ตามนะครับเก็บ ชิ้นส่วนไป อันนี้ก็คือข้อเสียนะฮะเสียเสียหายเยอะมากเลยนะครับ เรื่องที่สองคือปูน ปูนนะฮะบางครั้งเราสั่งมาแล้ว สมมติเราสั่งมาห้าสิบ กองไว้อย่างดีเลยนะครับ ถึงเวลาที่เขาเอาไปเทนะฮะเอาไปเทไม่ว่าจะเป็นเทอะไรก็ตาม ยกไปแล้ว นะครับยกไปด้านนอกที่เราเก็บ นะครับบางทีเหลือครึ่งหนึ่ง บางครั้งเพิ่งเปิดนะครับตอนเย็นมาเขาเก็บหรือเปล่าไม่รู้ นะครับเขาจะเก็บมาไว้ที่เดิมหรือเปล่าอันนั้นเราไม่ทราบเพราะว่าเราไม่สามารถดูตลอด นะครับ ซื้อ เพิ่ม นะครับเดี๋ยวก็ซื้อเพิ่มเดี๋ยวก็ซื้อเพิ่มนะฮะอันนี้เจอมาแล้วนะครับ อ่าแล้วก็ กระเบื้องนะครับกระเบื้องปูพื้น นะครับ เราซื้อมาแล้ว ครบแล้วก็เผื่อเรียบร้อยนะครับ แต่วิธีการตัด นะครับช่าง ถ้าเกิดเขาตัดเสีย หรือตัดเอาไปนิดหนึ่ง เศษเยอะแยะ เขาไม่ได้มาตัดใหม่นะครับเขาก็เอาแผ่นใหม่เอาแผ่นใหม่มาเรื่อยๆเพื่อความง่ายเพื่อความสะดวกของช่าง นะครับเขาไม่ได้คำนึงเหมือนเจ้าของแน่นอนนะครับอันนี้ก็คือข้อเสีย นะครับ กรณีปูนกาว ยาแนวต่างๆเราซื้อมาครบหมดซื้อเผื่อนะครับ อของพวกนี้ นะครับเขาใช้ถ้าจะพูดอีกแบบหนึ่งก็คือแบบถ้าเกิดเขาใช้แบบไม่บรรยะบรรยังนะฮะ ใช้ตกทิ้งขว้าง นะครับ เขาไม่ได้คำนึงแน่นอนนะครับอันนี้คือก็คือข้อเสีย สรุปแทบทุกอย่างก็เป็นข้อเสียทั้งหมดเลยนะครับ ใคร เป็นเจ้าของใครเป็นผู้จ้าง นะครับถ้าจะให้มานั่งดูกันตลอดเวลา ไม่ใช่แน่นอน นะครับไม่ใช่แน่นอนนะครับสรุปง่ายๆก็คือ เท่าที่ผมมองนะครับไม่คุ้มแน่นอน นะฮะบานปลายเยอะแยะนะครับ ของ ต่างๆที่เขาใช้นะครับ อ่าอย่างเป็นเกลียวต่างๆที่ยิงฝ้า นะครับแต่ละอย่างนั้นแพงๆนั้นเลยนะครับ เป็นกล่องๆที่เราซื้อมานะฮะ มันวางเกลื่อนไปหมดนะครับบางทีก็หาย ตกหล่นเยอะแยะไปหมดเขาไม่เก็บนะครับเขาไม่เก็บแน่นอนจะให้เรามาตามเก็บ ตามคอยดูคอยส่องตลอดเวลางั้นไม่ใช่แน่นอน เหนื่อยเปล่าๆนะครับเหนื่อยมาก นะครับ รวมๆทั้งหมดก็คือการจ้างเฉพาะค่าแรงช่างนั้นนะครับ บางท่าน แต่ก่อนหน้านั้นนะครับเราก็คิดว่าเออ คงจะประหยัดดีนะครับคงจะ เซฟได้เยอะนะฮะแต่ทีนี้ เรานะครับประสบการณ์เต็มๆนะครับที่เห็น ที่สร้างมานะครับเจอแล้วนะฮะโอ้โห งานนี้บานปลายนะครับบานปลาย นะครับ เป้าหมายก็คือว่าสมมติว่าหนึ่งปูนหนึ่งร้อยถุง กลายเป็นว่าใช้ เกือบสองร้อยถุงนะฮะ ปูนกาวสมมติว่าสั่งว่าห้าสิบ กลายเป็นว่า หมดไปเกือบร้อยเหมือนกัน นะครับไม่ทราบว่าอาจจะ ใช้แบบ ไม่ประหยัด หรือว่าอาจจะ หิ้วกลับอะไรก็แล้วแต่นะครับมีหลายเหตุหลายสาเหตุ นะครับฉะนั้นสรุปง่ายๆก็คือ การที่จะจ้างช่าง เฉพาะค่าแรง ต้องคิดให้ดีนะครับต้องคิดให้ดีอันนี้ฝากบอกนะครับ แล้วมีอะไรอีกเยอะแยะนะครับที่ เราคาดไม่ถึง นะครับฉะนั้นสรุปง่ายๆก็คือ จ้างช่างสร้างบ้านเฉพาะค่าแรง คุ้มหรือไม่คุ้มเก็บไปพิจารณาแล้วกันนะครับ ส่วนชโนชัยโฮมชโนทัยโฮมนะฮะเราเจอมาแล้วนะครับ แล้วก็ เก็บไว้เป็นประสบการณ์อีกต่อไปนะครับแล้วจะมาฝากบอก กับ เอฟ ซี เรื่อยๆนะครับเก็บมาฝากเรื่องราวต่างๆให้เพื่อนๆที่ติดตามทางเพจบ้านสวยด้วยมือเรา ให้เป็นเกร็ดความรู้ ต่อๆกันไปนะครับเผื่อ คนที่กำลัง เตรียมงานหรือว่าคนที่กำลังจะสร้างบ้าน กำลังที่จะตัดสินใจว่าจะจ้างแบบไหนดีแล้วก็เก็บไปคิดเอานะครับ สำหรับวันนี้ชโนทัยโฮมเนี่ย ฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็ ขอบคุณมากๆที่ เข้ามาเป็นกำลังใจกันนะครับสำหรับวันนี้ ก็แค่นี้ก่อนนะครับไว้พบกันใหม่ ในคลิปหน้าก็แล้วกันนะครับ